สวัสดีครับ ผมปิติสามหนึ่งครับ อ่าแฟนเพจครับ วันนี้ผมมีโอกาสนะครับเพื่อนได้เช่าพระหลวงปู่โต๊ะมาอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ สามสิบห้า องค์นะครับ ก็มีพระบูชาสาม มีพระเครื่อง อ่าสามสิบสอง แล้วก็มีผ้ายันหนึ่งผืนนะครับ คือผมเช่าพระหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นทุกพิมพ์อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะขอรุ่นที่ทันนะครับ วันนี้จะมารีวิวดูนะครับว่าวันนี้ สามสิบห้า องค์ได้เช่ามามีอะไรกันบ้างติดตามชมครับ ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับส่งรูปให้ดูได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับให้พิมพ์ at sign ก่อนนะครับอ่ะ เริ่มจากพระบูชาก่อนเลยนะครับได้เช่ามาสามองค์นะครับองค์กลางกับองค์ริมเนี่ย น่าจะเรียวๆหน่อยรุ่นหนึ่งร้อยแปดปีปีสองห้าสามแปดบรรจุเท่าวังคารนะครับแล้วก็องค์ซ้ายนั่นออกปีสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับก็มีส่วนผสมเท่าวังคารหลวงปู่โต๊ะอยู่ด้านในเช่นกันนะครับแต่รุ่นปีสามารถจะต่อโค้ดนะครับและรุ่นนี้พิเศษพิเศษมินิเต็ดเลยต่อโค้ดตัวณ รูปเหมือนใบโพนวะซะด้วยสองตัวสุดยอดไว้มารีวิวให้ดูกันนะครับอ่ะต่อไปเป็นผ้ายันนะครับอ่ะผ้ายันผืนนี้ก็สุดยอดหายากนะครับทันหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกแน่นอนนะฮะมีตาวัด สภาพสมบูรณ์มากครับเป็นผ้ายันยันตีนิสิงเหนะครับผมรับเช่าทุกผ้ายันเลยนะครับมาต่อไปมาดูพระเครื่องดีกว่ามีไฮไลท์ก็หลายรายการเลยนะ ไฮไลท์หลายรายการเลยนะแฟนเพจนะ อ่ะผมเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยกันนะครับอ่ะผมเริ่มจาก อ่ะ เหรียญรุ่นแรกครับอันนี้คือเหรียญรุ่นแรกนวะกระไหลทองนะครับสององค์นะครับนี่ได้เช่ามาสวยๆเลยครับ ออกปีสองร้อยสิบนะครับสององค์นะครับเป็นเนื้อนวะกระไหลทองนะครับ อ่านี่มารีวิวเร็วๆแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็มาไฮไลท์เลยนะนี่ก็เจ้าแม่กวนอิมออกปีหนึ่งเจ็ดนะครับนี่มีโค้ดนะครับ อ่าแล้วอะไรอีกอันนี้เป็นเหรียญนวะพัดยศนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ อ่าแล้วนี่ก็เป็นล้อแม็กนวะนะครับ อ่าต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นนวะเหมือนกันบล็อกมีดาวนะครับปัญยศอ่ะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์สุดยอดนะครับนี่เป็นพระชัยวัดเป่งยงนะครับปีสองพันยี่สิบนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาทำคลิปดีๆอยู่ในช่อง YouTube ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ สุดยอดครับอ่านี่คือเราเช่าทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นศิวลีใบลานนะครับปิดทองเดิมเลยนะครับอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอนะ อ่า แล้วก็นี่เป็นล็อกเก็ตรุ่นสุดท้ายแต่เป็นพิมพ์ใหญ่นะโอ้หายากนี่พิมพ์ใหญ่นะครับไม่ได้พิมพ์เล็กนะครับเจนพิมพ์ใหญ่นะ นี่สุดยอดนะ อันนี้เป็นพุทโธนะครับพุทโธ นะครับพุทโธ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเร็วๆเดี๋ยวอันนี้เป็นรุ่นแรกเสริมปีหนึ่งหกนะครับสวยมากนะครับ อ่า อันนี้เป็นเหรียญหันข้างนะครับ อ่า อันนี้เป็นกิ่งพุทโธนะครับ เนี่ยต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เหรียญปิตาธนาคารกรุงเทพนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับพยศเนื้อเงินนะครับแหม เรารับ อ่าหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็มาเป็นไฮไลท์ก็จะมีรูปเหมือนใบโพ ยันนะนะครับอันนี้เหรียญข้างพร้อมกล่องเดิมผิววิ้งวิ้ง ปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะครับ อ่ารูปเหมือนพิมพ์พระประธานนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้เป็น พระผงพิมพ์พระประธานหนาๆเข้มๆแบบกล่องเดิมๆเลยและอันนี้ก็คือไฮไลท์เลยนะครับมาเริ่มจากนะครับอันนี้เป็นตะกรุดตะกั่วปีหนึ่งศูนย์นะครับ อ่า อ่าใครมีตะกรุดบอกได้เลยนะครับอันนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับ ต่อสองโค้ดนะครับและอันนี้เป็นไฮไลท์นะ เป็นเงินสาริกาสั้นนะครับอันนี้เจอน้อยมากมากต่อสองโค้ดเช่นกันนะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้คือสุดยอดในความสวยงามหนึ่งในตองอูเลยคือกระหนกข้าง นะครับตะกรุดเงินคู่เดี๋ยวให้ชมนะครับองค์นี้สวยจริงๆองค์นี้นี่ฟิตมาเลยนะครับใครที่มีสวยๆอย่างนี้บอกได้เลยนะครับดูนะครับ โอ้สวยจริงๆนะองค์นี้ เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ อ่า อ่าและอันนี้ก็เป็นสมเด็จ อ่าสมเด็จ เพิ่มมงคลนะครับสององค์นะครับก็เรารับหมดนะครับย่อยๆเราก็รับนะครับรับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะ อ่าโอเคครับแฟนเพจครับท่านใดมีพระเครื่องหรือจะขายนะครับคิดถึงปิติสามหนึ่งเรารับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับอ่าทุกสภาพพระนะครับ ส่งรูปให้ดูได้เลยตามไปดีไลน์
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับเข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับแล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า แอดก่อนนะครับ แอด พี ไอ ที ไอ และก็สามหนึ่งนะครับแล้วก็กดค้นหาครับโอเคครับหลวงปู่โต๊ะปิติสามหนึ่งนะครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับอ่ากดแชทได้เลยครับโอเคครับส่งรูปเข้ามาให้ชมได้เลยครับขอบคุณครับ